รู้เป็นส่วนตัวที่จะ
ค่ะ
ถึงแม้เรามีเงินอยู่ในธนาคารมากมายทำยังไงให้ลูกรู้จักค่าของเงินคะ
คือจะอยู่ ลักษณะการเลี้ยงลูกจะเลี้ยงใกล้ตัว ไปทำงานไปไหนก็จะเหน็บเขาไปด้วย
อยากได้กระเป๋ามีแพงๆอะไรอย่างเงี้ยซื้อให้ไหมคะ หรือว่าต้องทำอะไร
จะอธิบายยาวค่ะกว่าลูกจะได้สักชิ้น
ลูกบอกกันไม่เป็นไรมามา
ก็คือจะบอกเขาว่าเลเวลเนี้ย นะอายุประมาณเนี้ยควรจะได้สัก อะไรไม่ควรจะเกินเลเวลนี้ไหม
อือฮึ
เราก็จะพยายามถึงแม้กระทั่งตอนที่เขาเรียนธรรมศาสตร์เนี่ย เขาอยากได้รถเอาโตโยต้าไปนะลูก
ก็ไม่ใช่
ก็
อืม
ว่าจะได้ทุกอย่างมาง่ายๆ
คือไม่ใช่บอกว่าจะได้ทุกอย่างง่ายๆเราก็อยากจะให้เขาเรียนรู้เองว่าทีละ step
อืม
จะได้เขาก็ต้องขวนขวายเขาต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องพยายามต้องแข่งขันกับตัวเอง
ค่ะ
ดีมาก
อยากจะทราบค่ะว่าคุณมนได้หลักในการทำงานจากคุณแม่เนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็อย่างคุณแม่จะพูดเสมอค่ะว่าอย่างแบบมนเป็นคนเรียนหนังสือได้อยู่แล้วใช่ไหมคะคุณแม่จะพูดว่าลูกเวลาเราเรียนหนังสือเนี่ยแบบมันไม่ได้แปลว่าเราได้ 3.5 เราได้ 4.00 กลับบ้านมาแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในการทำงานเนี่ยแบบแม่บอกว่าอย่างแบบคนที่เขาทำงานแล้วประสบความสำเร็จ คือเขาแค่ต้องใส่ใจ คือแบบอย่าทำแล้วทิ้งแบบบางทีบางคนนึกว่าเก่งไงคะพอตัวเองเก่งปุ๊บก็คือนึกว่าแน่กว่าอีกคนนึงแต่กับอีกคนนึงที่ไม่ค่อยเก่ง แต่เขาใส่ใจกับรายละเอียดของงาน คือเขาดูแล้วเขาก็ตั้งใจทำงานคุณแม่บอกว่ามันเหมือนกับการรดน้ำอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเรารดน้ำของเราทุกๆวัน ต้นไม้มันก็โต
รดน้ำต้นไม้
ใช่รดน้ำต้นไม้ค่ะ
ต้นน้ำต้นไม้ใช่ค่ะ
คุณแม่มีความภูมิใจกับลูกคนนี้ยังไงบ้าง5 ปีที่ผ่านมา
คือสิ่งที่ภูมิใจที่สุดเขาไม่นอกลู่นอกทาง เขาไม่เป็นภาระเลย เอาอะไรไปเขาก็ทำสำเร็จ
อือฮึ
ทำได้ดีกว่าที่เราตั้งใจไว้ อย่างที่บอกว่าเปิดบริษัทใหม่ๆลูกเอาไปนะวันหนึ่งขายได้เท่านี้ก็พอเขาก็พยายามเขาไม่ได้บอกว่าเท่าที่แม่ตั้งเป้าไว้แล้วพอเขาก็พยายามที่หาลูกค้าเพิ่มพัฒนาขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะมาถึงธุรกิจที่จะขยายนะคะในช่วงหน้าละกันแต่ว่าธุรกิจอันนี้คุณแม่ก็กลับมาดูแลอีกเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
มาตอนแรก
นี่แหละเชื่อว่าคนนี้แหละแม่คุณแม่นี่แหละ
ไม่คือตอนแรกก็ให้แล้วนะแต่เอากลับมาเพราะว่าคุณมนจะขยายธุรกิจเป็นธุรกิจที่น่าสนใจด้วยค่ะพี่เจี๊ยบเป็นธุรกิจแนวใหม่ที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยนะคะ
ฟังแล้วเนี่ย ค่ะเพราะ ค่ะหรือว่า Gold Future นะคะที่พวกเราเนี่ยได้ยินมาอย่างคุ้นหูแต่ว่าอาจจะหลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าคืออะไร
ค่ะ ค่ะแต่ว่าในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ก่อนนะคะที่มาให้ความรู้รวมถึงมาบอกเทคนิคการสอนลูกๆนะคะพี่เจี๊ยบนี่แอบจำใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เห็นไหมที่ถามนี่ถามนอกเรื่องตลอดเลยเพราะอยากจะรู้ว่าแบบบางทีสมมติว่าถ้าเราสร้างเนื้อสร้างตัวมาได้
คือเราทำอะไรแล้วเราถ่ายทอดให้ลูกตลอดเวลาเขา
ใช่
ค่ะ
เห็นแล้วเขาจะเข้าใจเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ลูกโตแล้วก็ทำธุรกิจเจริญรอยตามพ่อแม่เขาจะต้องมาเห็นอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าลูกไม่ได้อยู่กับธุรกิจเราเลยเนี่ยแล้วอยู่ดีๆเขาโตมาแล้วเขาต้องเข้ามาเรียนรู้โดยเนี่ยเขาจะรู้สึกแปลก
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
รู้สึกว่า มันต้องเรียนรู้รู้สึกว่าถูก force ให้ทำ
ต้องให้เห็นความลำบากยากเย็นของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
จุ๋ยมองว่าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ
ค่ะ
จะเล็กจะใหญ่ถ้าเกิดทำอย่างคุณแม่เนี่ยรับรองลูกๆจะเจริญรอยตามลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นอย่างแน่นอน แต่วันนี้ค่ะจุ๋ยและพี่เจี๊ยบและรายการฟ้าเมืองไทยต้องขอขอบคุณคุณแม่พวันเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณ
ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณค่ะคุณ
ค่
ขอบคุณ
แม่
ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าค่ะอย่างที่ทิ้งท้ายไว้นะคะ ที่พี่เจี๊ยบบอกก็คือ Gold Future นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ธุรกิจนี้จะนำรายได้มาสู่ตัวเราไหมนี่ค่ะกูรูด้านทองคำยังอยู่กับเรานะคะ ในช่วงหน้ากับฟ้าเมืองไทยค่ะ กลับเข้าสู่รายการฟ้าเมืองไทยนะคะ ตอนนี้เราทั้ง 3 คนนะคะ ก็ยังนั่งพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของทองคำแท่งอยู่นะคะ ซึ่งก็อยู่กับคุณมนซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทนำเข้าทองคำแท่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะคะ
ค่ะ
และก็ยังไม่หยุดยั้งค่ะ ยังมีการพัฒนาและก็ริเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆ นั่นก็คืออะไรคะ
เป็นบริษัทโบรกเกอร์ค่ะ ก็คือเป็นบริษัทนายหน้าสำหรับซื้อขายสัญญาทองคำล่วงหน้าก็คือตัว Gold Futures ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเมื่อล่าสุดเนี่ยเมื่อประมาณปลายปีที่แล้ว
ค่ะ
ก็คือตลาดหลักทรัพย์อยากจะนำสินค้าตัวใหม่เข้ามาให้กับนักลงทุนที่เคยลงทุนหุ้นก็คือเขาก็เลยนำสินค้าตัวใหม่ก็คือตัว Gold Future ก็คือสัญญาซื้อขายทองคำล่วงหน้าเข้ามา
ค่ะ
YLG ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มร้านทองทั่วประเทศเนี่ยจะมีอยู่ 5 รายที่ได้ขึ้นมาเป็นโบรกเกอร์ตรงนี้ YLG ก็เป็นหนึ่งในนั้น
ค่ะ
ค่ะ
คำว่า Gold Future เนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะ Gold Futures นี่ก็คือเป็นการซื้อขายทอง แต่ว่าคือเขาจะเรียกว่าอย่างบางคนจะรู้จักคำว่าซื้อ margin เป็นระบบ margin อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยลงทุนเลย ก็คือเอาง่ายๆคืออย่างสมมติว่าถ้าเรามาซื้อทองคำแท่ง อย่างถ้าคุณเจฟมาซื้อกับ YLG คือซื้อ 1 กิโลใช่ไหมคะคุณเจฟก็เอาเงินสดมา 100% 1 ล้านบาท แล้วก็หิ้วทองกลับไป
ค่ะ
แต่ตัว Gold Futures ไม่ใช่ มันเป็นสัญญาซื้อขายทองคำล่วงหน้า ก็คือเวลาที่เราจะซื้อเราไม่ต้องจ่ายเต็ม 100% คือเราลงแค่เงินหลักประกันเฉยๆ ก็คือเราลงไว้ 10% อย่างสมมติว่ามูลค่าของสัญญาเนี่ยเขาจะมีมาตรฐานของสัญญา 1 สัญญาเนี่ยตก 50 บาททอง
ค่ะ
ก็ประมาณมันคิดง่ายๆสักประมาณ 1 ล้านบาทละกัน เขาก็จะขอขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณสัก 70,000 บาทอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคุณเจี๊ยบก็ลงเงินมาแค่
อือฮึ
70,000 บาทเท่านั้น แล้วก็เหมือนเป็นเงินลงเงินก้อนแรกอะค่ะ แล้วก็แต่ละวันก็จะดูว่าแต่ก็จะมีคนคำนวณให้นะคะว่ากำไรขาดทุนเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างคุณเจี๊ยบลงเงินมา 70,000 คุณเจี๊ยบซื้อทองราคาอยู่ที่ 16,000 บาท
ค่ะ
แล้วพอสมมติซื้อปุ๊บแล้ววันรุ่งขึ้นทองขึ้นจากราคา 16,000 บาทเป็น 17,000 บาท
ก็นี่ก็ได้กำไรแล้ว
ใช่คุณเจี๊ยบก็ได้กำไร 1,000 ตอนที่ได้กำไรเนี่ยคุณเจี๊ยบยังไม่ได้สั่งขายนะคะ คือแค่เป็นการกำไรทางบัญชี ก็คือกำไร 1,000 เอา 1,000 คูณ 50 บาท เพราะ 1 สัญญา 50 บาททองใช่ไหมคะ เท่ากับว่าคุณเจี๊ยบกำไรขึ้นมา 50,000 บาท เงินในบัญชีของคุณเจี๊ยบที่มีอยู่
อืม
70,000 เนี่ยวันรุ่งขึ้นก็จะขยับขึ้นมาเลยเป็น 120,000 บาท
โห
คือเข้าทันทีถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้ขายก็ตาม แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณเจี๊ยบซื้อที่ 16,000 บาท แล้ววันรุ่งขึ้นราคาทองลง ก็คือเท่ากับคุณเจี๊ยบขาดทุน ก็จะขาดทุนไป 50,000 บาท จาก 70,000 บาทที่เหลืออยู่
ก็เหลือ 20,000
ก็จะเหลืออยู่แค่ 20,000 บาท อย่าง YLG เราเหมือนเป็นโบรกเกอร์ตรงกลางก็คือเป็นคน
อืม
match ให้ก็คือเป็นคนชนให้คนหนึงอยากจะซื้อแล้วคนหนึงอยากจะขาย ดังนั้นสมมติว่าถ้าคุณเจี๊ยบคุณจุ๋ยลงมา 70,000 เท่ากันคุณเจี๊ยบกำไร 50,000 ใช่ไหมคะ 50,000 มาจากไหนก็มาจากเงินของคุณจุ๋ยที่คุณจุ๋ยขาย
อ๋อ
ก็คือคุณจุ๋ยก็จาก 70,000 ก็จะเหลือ 20,000 อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มันก็จะมีการคำนวณกำไรขาดทุนให้เราทุกๆวันซึ่งวันสุดท้ายอย่างสมมติว่าคุณเจี๊ยบมองว่าซื้อที่ 16,000 มันขึ้นไป 18,000 กำไรพอควรละอยากจะขายทิ้งคุณเจี๊ยบก็สั่งขายได้เลย โดยไม่ต้องรอวันหมดสัญญาคือซื้อวันนี้วันพรุ่งนี้จะขายเลยก็ได้แล้วก็
คือสามารถขายได้วันต่อวัน
ใช่ค่ะ
งั้นก็แสดงว่าความเสี่ยงเนี่ยก็มีเหมือนกับเป็นหุ้นหรืออะไรทั่วไปเลยถูกไหมคะ
ก็จริงๆ คือมองว่าความเสี่ยงเนี่ยจริงๆ ก็สำหรับมนเองมนมองว่าไม่ต่างกับทอง เพราะว่าอย่างทองเวลาเราลงทุนเนี่ยเราซื้อ 1 ล้านเราต้องจ่าย 1 ล้านเต็มๆแต่เมื่อเรากำไรอย่างสมมติเราซื้อที่ 16,000 แล้วมันขึ้นมา 17,000 จาก 1 ล้านบาทที่เราถืออยู่ในมือมันก็จะเป็น1,50,000
ค่ะ
บาท ก็คือกำไรมันก็เพิ่มแต่พอเป็น
อืมอืม
Gold Futures
คือได้กำไรเพิ่มทีเยอะมากนะคะแต่ถ้าลงนี่ก็
ก็เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
และถ้าเกิดหมายความว่า